คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นั้นอาจจะมีเนื้อหาและสาระไม่เหมาะสมเท่าไหร่กับคุณผู้ชมนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนั้นไม่ชอบการทารุณกรรมสัตว์ กรุณาปิดไปก่อนนะครับ นี่คือคำเตือนนะครับจากรายการ SKZTV นะครับ
โอ้โหแม่งพูดเหมือนคนอวดผีเลยน่ากลัวโอ้ทุย
คุณผู้ชมครับก็คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าตรงนี้ตรงไหนนะครับคุณผู้ชมเห็นแปลงนั้นก็อาจจะรู้ใช่ไหมว่าตรงนี้คือห้องน้ำนะครับก็อาจจะงงนะครับผมถ่ายทำไมนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นจุดดำๆได้ที่เอ่อตรงที่ผมโฟกัสไปนะครับ ซึ่งจุดดำๆนั้นถ้าซูมเข้าไปใกล้ <laughs> ถ้าซูมเข้าไปใกล้
Who the fuck is H P Baxter?
โอ้ยมันไม่รู้ตัวครับคุณผู้ชมครับโอ้แสดงว่ายุงมีเซ็นเซอร์ต่อการรับเสียงได้กากมากนะครับ นะฮะตอนนี้คือยุงนะครับยุงสี่ขาของประเทศจีนนะครับ เราจะพูดกันเบาๆนะครับเดี๋ยวมันตกใจก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เราจะปิดฝาชักโครกก่อนนะครับ เดี๋ยวตบยุงตายแล้ว เดี๋ยวจะตกบ่อขี้แทนนะครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยเราต้องปิดประตูก่อนนะครับ ปิดประตูตีแมวนะครับโอ้โหสภาพห้องน้ำนี่เหี้ยมากนะครับสนิมแดกหมดแล้วนะอันนี้คือฮีตเตอร์นะครับไว้ทำความร้อนเวลาหน้าหนาวนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะครับไว้ให้สนิมอยู่อาศัยนะครับผมเป็นคนใจบุญเอายุงหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสกันอ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะต้อง ใช้อุปกรณ์ นะก็คือน้ำ แล้วก็ สบู่เซฟกากนะฮะ เซฟเซฟกากนะฮะ คือใช้แล้วจะไม่เป็นกากนะครับ บีบมันลงไปในน้ำนะครับบีบทำไมวะ อ๋ออ๋อคือทำความสะอาดมือเดี๋ยวมือเราจะเป็นเชื้อโรคนะครับ อ่าเอามันอยู่ไหนแล้วอ้าวกูเจอแล้ว นะครับเราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาตบมันเนี่ย ก็คือหลายครั้งแล้วที่ผมนั่งขี้นะครับแล้วรู้สึกคันตูดนะผมว่าไอ้เหี้ยนี่แน่ๆเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยโอ้โหดูคุณผู้ชมดูตัวครับ แม่ป่องเชียวนะครับเราจะดูว่าเราเราโดนมันสูบเลือดไปหรือยังนะครับนะถ้าใช่นี่เลือดที่ตูดผมแน่นอนนะฮะ อ่าสามสองหนึ่ง โอ้โห ไม่มีเลือดครับคุณผู้ชมครับ แสดงว่ายุงตัวนี้นี่ ไม่ได้แดกเรานะฮะ โอเคตอนนี้มันไปลอยอยู่ในน้ำแล้วนะ <laughs> ลอยลอยตุ๊บป่องนะครับถือว่าเราฆ่าเชื้อโรคโดยการใช้สบู่เซฟกากนะครับ ยุงตัวนี้ก็จะไม่มีโรคกากเกลื้อนอีกต่อไปนะครับอ่าลาโลกนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ โอเคครับผมเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามารับชมความเกรียนนะครับบายเจ้
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
This tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?